สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ที่ผ่านมาลากเลือด คนสามราศีนี้ แต่นี้ไปได้ลากเงิน คลิปนี้นะคะมาเปิดดวงคนสามราศีค่ะ ที่เรียกได้ว่าดวงเดือนกันยายนนี้ ผ่านพ้นช่วงอันตรายและวิกฤตไปหมดแล้วนะคะ เรียกได้ว่าข่าวดีรออยู่ในเดือนกันยายนนี้แล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคน3ราศีที่ดวงดีในเดือนกันยายนนี้นะคะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จดีราศีแรกเลยก็คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ ราศีที่2คือท่านที่เกิดในราศีเมถุน และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีกันค่ะ โดยคนทั้ง3ราศีนี้จะมีข่าวดีเรื่องการเดินทางไกล ชีพจรลงเท้า จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จดี ใครคิดไม่ดีจะแพ้พ่ายไปเอง แถมยังมีดวงจะได้รับเงินปันผล หรือสิ่งที่ได้ลงทุนไป ก็ขอให้สมหวังดังคำทำนายนะคะ สำหรับคำแนะนำที่มีให้ก็คือ ใครที่คิดไม่ดีกับเรา เราก็ไม่จำเป็นต้องไปผูกเวรผูกกรรมกับเขา ไม่ต้องไปแช่งเขา ปล่อยไปค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะได้รับทุกข์ใจในส่วนนั้นนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าต้องขอแสดงความยินดีกับคนทั้ง3ราศีนี้ด้วยจริงๆค่ะ ในเดือนกันยายนนี้ทุกอย่างมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ที่ผ่านมาต้องเจองานหนักงานเยอะ แต่เดือนกันยายนนี้ดวงดีขึ้นแล้วนะคะ เรียกได้ว่าภาพรวมไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินความรักและโชคลาภดีจริงๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จดีจริงๆ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปทำบุญเพิ่มเติม เพื่อเร่งส่งให้ดวงที่ดีอยู่แล้วส่งผลได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ หากไม่มีเวลาก็เวลาออกนอกบ้านเจอคนยากไร้ก็ทำบุญทำทานไปตามแต่โอกาสที่เราได้พบเจอของแต่ละท่านนะคะ ก็จะเป็นผลดีกับตัวของพวกท่านเองค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคน3ราศีที่เรียกได้ว่าที่ผ่านมาลากเลือด แต่นี้ไปลากเงินแล้วนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ